10 นิ้วนบเคารพยอสารเคารพยอหวานแต่แล้ว ว่าในวันนี้หมดใสผ่องแผ้วเสียงใสแจ้วแจ้วขอยอมือสารครูบาอาจารย์ท่านไทยขอสามือไว้ในการในงานงานเจ้าป้องานขอสารมือวานว่าไปยังกราบน้อม
ขอเจิญปิษณุครูบาลูกศิษย์ลูกหาขอไหว้สากราบน้อม วันนี้มีงานกินหวานตาลดองขันตั้งเครื่องพร้อมทุกเยื่องประการ
พอเลาะ อินคำคำแปงมันเก่งเน้อ ฝึกบ่เมินเก่งแต๊เก่งว่า
ขอเจิญครูบาพ่อมาฮับ
หน้าไก่ปี่ จ้างซอบ้านใดมันจะมาเก่งถ้าจ้างซอบ้านเฮาหา
ขอเจิญมารับเครื่องฮับประทานหวานตันหวานเครื่อง
พอแล้วงานปอยใหญ่ 3 วัน4 วันนี่นะก็มีก็มาน2 คนนะอีปี่
ยกมือสาวันตากราบไว้
เออ น้องเขาว่านะขึ้นบ้านใหม่น้องเขาเนี่ยนะน้องเขาจะเอามันไปซอนะคือเจ้าบ้านเขาฟังมันตึงม่วนเนาะปี่เนาะ
นายน้องไทยขอยกมือสาครูบา อาจารย์แต่เล่าตัวนายข้าเจ้าจักสามือวานนา
เออ ก็ดีลอ
พ่อนาจักสามือวานไปยังกราบน้อม
บ่อินคำ คิงยังบ่เจิญบทเต็ม คิงบ่ฮู้ก็ว่ามันสำคัญขนาดไหน อีวันหลานห้าห้ายังช่วยมันมาได้เลย
มันผิดที่น้องเองเจ้าครูบาศรี น้องต่อบทไอ้เปิ้นบาตัน มันไม่ใช่ความผิดของไอ้คำอิน มันเป็นความผิดของน้องเอง ไอ้อินคำตัวบ่ได้ไปโคดครูบาศรีเนอเตื้อหน้าเฮาก้อยซอบทเต็ม
คำแปง ตั๋วเกยกึ๊ดก่อ เวลาเฮาซอ บ่หันมีไผมาจ้วยเฮาเลย
อ้ายจะไปอู้อันกา น้องกั๋ว
จ้างเต๊อะ
อ้าย อู้กันแต๊ๆเน้อ อ้ายกึ๊ดแต๊กาว่าผีคูมีแต๊ เวลาอ้ายซอจนเสียงบ่มี ปีคูตี้ไหนมาจ้วยอ้ายกอ
อ้ายฮู้ อ้ายละเขาบ่ได้ ครูบาศรีก็เป็นลุงแต๊ๆของตั๋วบ่เจกะ
ถ้าอ้ายอู้จะอี้ ก็บ่ต้องมาอู้กับน้องแหม จะไปตายที่ไหนก็ไป เสียงก็เป็นของอ้าย บ่ใจ้ของไผ
อ้ายฮู้ อ้ายละเขาบ่ได้ แต่อ้ายก็ตัดใจจากตั๋วบ่ได้ ตั๋วก็เป็นน้องแต๊ๆของอ้ายเน้อ
ปี้น้องที่ไหนเขานอนตวยกัน มาอยู่กับน้องเต๊อะ อ้ายบ่เคยศรัทธามันตั้งแต่แรกแล้วบ่ใจ้กา
อ้ายอินคำ วันนี้เราจะมาซอบทเต็มกันเน้อ
วันนี้อ้ายขอซอนำเน้อ ก้อยฟังลาเต๊อะหมู่จุมปี้น้อง จะไขทำนองซอเรื่องนางบัวคำ
เฮ้ย ปี้ ซอเตื้อนี้ขาดขวัญขนาด มันเป๋นอย่างใดนะหือ
พระเจ้า
โอ้ย บ่น่าฟังละอี้ แต่ว่ายังดีๆ อยู่
มันชักจะไปกั๋นใหญ่แล้วไอ้อิน คิงเป๋นห้าคิงหยัง แค่เคารพครูบาอาจ๋ารย์คิงยังเยียะบ่จ้าง เสียงก็บ่ใจ้เสียงของคิง และคิงกึ๊ดหยังอยู่ในหัวคิง คิงลองอู้มาโล
ครูบาศรีใจ๋เย็นๆ ก่อน อ้ายอินคำบ่ได้ตั้งใจ๋
อี่แปงบ่ต้องมาแก้ตั๋วแตนมัน ไอ้นี่มันตึงเลี้ยงบ่เชื่อง
เออ ห่ามันเลี้ยงบ่เชื่อง คนน่ะบะ บ่ใจ้หมา
หมามันยังฮู้ความกว่าคิง ต่อไปเสียงคิงนี่มันจะขาดครู
วันพูก หื้อเยียะหื้อผ่อ
มึงดูถูกกูกา วันพูกมึงเจอกู มึงกึ๊ดว่ามึงเน็ตขนาดกา ไอ้เฒ่า
หันก่อ น้องบอกแล้วเน่อ มาอยู่กับน้องเต๊อะ
เอ๊ะ ป้อครู หยังอ้ายอินคำยังบ่มาหา กู้เตื้อมันมาแล้วนะ สดลูกไหนมานี่
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ปี้ ซอเตื้อนี้ขาดตึงขวัญขาดตึงครู เฮ้อ บ่ตั้งเครื่องบูชาแหมซ้ำ เอ้ย น้องบ่อยากฟังเด้อ น้องกั๋ว ใค่ฟังก็ฟัง น้องปิ๊กดีกว่า ไป ไป ปิ๊ก
ข้าก็บ่อยากฟัง
ถ้าจะขาดครูแล้วเนอะนี่นะ เล่นตวยละ
<laughs> นาลี น้องฮัก น้องไป อยู่ไหน ไปอยู่ตั้งใด หวานน้อง ลา เอาเกยฮักกัน เมื่อปางก่อนอัน มาละคำใจ น้อง ลา อายน้องรัก น้องไปอยู่นะ เมื่อปางก่อนนั้น
ป้อ ป้อ
อินคำมันผูกใจฮักอีหวันป้อฮู้ ถึงมันจะบ่อู้ แต่มันคงหวังกับอีหวันไว้นัก อีหวันลบหลู่ครูบาอาจารย์ มันผูกคอตายที่บ้านมัน ป้อก็บ่นึกบ่ฝันว่ามันจะยะฮื้ออินคำเป็นจะอี้
แปงฮู้มาตั้งหมดแล้วป้อ แต่แปงบ่อู้ ก็บ่กึ๊ดว่าอ้ายเขาจะมาเป็นอย่างอี้
ตัวฮู้ก่อ ตอนที่น่ากลัวที่สุด บ่แม่นตอนที่ผูกใจฮัก แต่มันเป็นตอนที่มันคิดว่าตัวมันดีที่สุด ถึงจะบ่มีผีอีหวัน แต่สักวัน อินคำมันก็จะจบลงบ่ต่างจากนี้ เพราะว่ามันบ่ศรัทธาในตัวครู
สิบนิ้วนบเคารพยอสารเคารพยอหวานแต่แล้ว ว่าในวันนี้หมดใสผ่องแผ้วเสียงใสแจ้วแจ้วขอยอมือสานครูบาอาจารย์ท่านไทยขอสามือไว้ในการในงานงานเจ้าพ่องานขอสามือวานว่าไปยังกราบน้อม